คลอดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อคืน ลูก CY096 นะครับ ได้ตัวผู้นะครับ ได้ตัวผู้นะครับ ลูก CY096 ตอนนี้มาเก็บผักนะครับ ผักปลอดสารนะครับ อยู่หลังบ้านนะครับ สวนหลังบ้าน มาเก็บผักปลอดสารนะครับ เพื่อที่จะไปทำอ่อมน้องวัวนะครับ อันนี้เป็นผักที่เราเตรียมไว้นะครับ สำหรับใส่อ่อมน้องวัวนะครับ ก็จะมีต้นหอมนะครับ ต้นหอมแล้วก็ผักชีลาวนะครับ แล้วก็อันนี้ใบชะพลูนะครับ หั่นครึ่งนะครับ แล้วก็เป็นใบแมงลักนะครับ อันนี้ที่แยกออกมาเป็น ส่วนเง่าๆของลำต้น ต้นหอมนะครับ เพราะว่าแยกออกมาไว้เพราะว่าเราจะได้ใส่ก่อนนะครับ เพราะว่ามัน ตัวนี้จะได้ใส่ก่อน แล้วก็ ตรงเง่าของ ผักชีลาวนะครับสองอันนี้เราจะได้ใส่ก่อน ก็เลยต้องแยกออกมาไว้ เพราะว่า พวกใบพวกนี้เราใส่แป๊บเดียวมันก็จะเปื่อยแล้วครับ มันก็จะยุบลง แต่ว่าอันนี้ใส่ก่อน เพราะว่ามันจะออกแข็งๆนิดนึง เราต้องใส่ไปก่อนนะครับ เพื่อความหอม อันนี้คือน้องวัวนะครับ น้องวัวหรือรกวัวนะครับ ก็อันนี้ผ่านการต้มมาแล้วนะครับ รอบหนึ่ง ก็คือตอนที่เราได้รกวัวมาสดๆนะครับ แล้วก็จะมาต้มโดยการใส่ ตะไคร้ ใบมะกรูดนะครับ เพื่อดับกลิ่นคาวนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ต้มให้สุกพอประมาณนึง แล้วก็มาพักไว้ให้เย็น พอเย็นแล้วเราก็มาตัดเป็นชิ้นเล็กๆนะครับ พอดีคำนะครับ สำหรับที่เราจะเอามาทำเป็นอ่อมนะครับ แล้วก็เอาน้ำที่เราต้มนะครับ น้ำที่เราต้มรอบแรก มันจะมีน้ำเลือดน้ำอะไรของ รกวัวนะครับ แล้วก็เอามาด้วยนิดนึงนะครับ เอามาด้วยนิดนึง เพื่อที่จะ ให้มีกลิ่นมีอรรถรสนะครับ ในการกินนะครับ บางคนก็ไม่ชอบนะครับ บางคนก็บอกว่ามีกลิ่นคาวนะครับ ก็แล้วแต่คนชอบนะครับ บางคนก็จะเอาแต่ที่เป็นชิ้นเนื้ออย่างนี้นะครับ ชิ้นของรกวัวมา แล้วก็มาต้มน้ำใหม่ ต้มน้ำเปล่าใส่น้ำเปล่าใหม่เลย เพื่อที่จะทำอ่อม แต่ว่าสำหรับผม ก็แล้วแต่คนชอบนะครับ ผมจะเอาน้ำที่เราต้มรอบแรกมาใส่ด้วยนิดนึงนะครับ เพื่อความหอมนะครับ เพื่อเราจะได้อรรถรสของ รกวัวจริงๆนะครับ จะได้กลิ่นของมัน แล้วแต่คนชอบครับ สำหรับเครื่องแกงที่เราจะใช้นะครับ ก็จะมีแต่หอมแดงตะไคร้นะครับ แล้วก็พริกแห้งนะครับ หรือว่าเป็น พริกสดก็ได้นะครับ แล้วแต่คนชอบนะครับ ใส่เยอะใส่น้อยก็แล้วแต่ความชอบนะครับ ก็เอามาโขลกนะครับ โขลกหยาบๆนิดนึงนะครับ ไม่ต้องโขลกละเอียดนะครับ ครับหลังจากตำเครื่องแกงเสร็จนะครับ ก็ ตำหยาบๆนะพอนะครับแค่นี้พอ เราก็ตักใส่หม้อที่เราจะอ่อมเลยนะครับ แล้วก็เอาน้ำล้างครกนะครับ ใส่เข้าไป โอเค ตั้งไฟเลยนะครับ หลังจากตั้งไฟเสร็จนะครับ ก็ ใส่น้ำปลาร้านิดหน่อยครับ น้ำปลาร้านิดหน่อย แล้วก็ใส่เกลือนิดหน่อยนะครับ โอเคเดี๋ยวเรารอให้น้ำเดือดก่อนนะครับ พอน้ำเดือดเสร็จปุ๊บ เดี๋ยวเราค่อยใส่น้องวัวเข้าไปนะครับ พอน้ำเดือดเสร็จแล้วเราก็ ใส่น้องวัวเข้าไปเลยนะครับแล้วก็ใบมะกรูด ใส่เข้าไปเลย อย่าเพิ่งคนมากนะครับ เดี๋ยวเราให้เดือดอีกรอบหนึ่งก่อน เพราะเราเพิ่งเติมเข้าไป พอน้ำเดือดแล้วนะครับแล้วก็เริ่มปรุงรสนิดหน่อยนะครับ ก็ ใส่ผงนัวนะครับนิดหน่อยครับนิดหน่อยไม่ต้องใส่เยอะนะครับถ้าไม่ใส่ก็จะไม่อร่อยเลยนะครับ ใส่นิดหน่อยพอ โอเค แล้วก็คนแล้วก็ลองชิมดูว่ามันเค็ม หรือเปล่าหรือว่าจางหรือว่าอะไร เราต้องให้มันออกนัวๆนิดนึงเค็มๆนิดนึงไว้ก่อนนะเพราะว่า เผื่อตอนที่เราใส่ผักไปด้วยเดี๋ยวมันจะจืดลงนะครับตอนที่เราใส่ผัก โอเค เดี๋ยวชิมน้ำดูก่อน โอเคครับพอดีแล้วครับออกนัวๆนิดนึงแล้ว ออกเค็มๆนิดนึงเดี๋ยวใส่ผักไปก็จะพอดีแล้วครับ น้ำเดือดอีกรอบแล้วนะครับเราก็เริ่มใส่ผักแล้วนะครับ เริ่มใส่ตัวที่มันท่อนใหญ่ๆก่อนนะครับ แล้วก็ พวกเง่าของต้นหอมแล้วก็ ตรงก้านแข็งๆของผักชีลาวนะครับ ก็ใส่พวกที่มันก้านแข็งๆลงไปก่อนนะครับ เดี๋ยวใบมันที่มันอ่อนๆเดี๋ยวเราค่อยใส่ทีหลังแล้วก็ปิดไฟเลยครับ ลืมใส่แมงลักครับ ใส่แมงลักเข้าไปก่อน ตอนนี้น้ำเดือดมากแล้วนะครับ เริ่มใส่ผักชีลาวแล้วครับ ใส่ผักชีลาวเข้าไป แล้วก็ตามด้วย ใบชะพลูนะครับ ต้นหอมใส่ทีหลังนะครับ ต้นหอมใส่สุดท้าย แล้วก็ปิดแก๊สเลยนะครับเดี๋ยวรอพวกใบชะพลูเปื่อยก่อนนะครับนิดนึง โอเค รอให้มันเปื่อยก่อนนิดนึง โอเคครับขั้นตอนสุดท้ายแล้วครับ ใส่ต้นหอมครับ แล้วก็ปิดแก๊สเลยนะครับทีนี้ โอเค เดี๋ยวรอนิดนึง เดี๋ยวรอผักยุบนิดเดียว โอเคปิดแก๊สเลยนะครับ ปิดไฟเลย โอเค สุดยอดโอ้คือหอมไทยวะ จะแสบไปดีวะ ครับผมเมื่อกี้ต้องขออภัยด้วยนะครับ <laughs> เกือบบ่แสบตัวนี้วายุมันขาดเองจักหน่อยยุแสบแล้วแต่ว่าก็คือยังมันขาดอย่างนี้แหละ ถือกล้องไปด้วยแล้วก็ถ่ายคลิปไปด้วยแล้วก็ทำไปด้วยนะครับทำกับข้าวไปด้วยถือกล้องถ่ายคลิปไปด้วยแล้วก็เลยลืมนะครับ ก็เลยต้องตั้งไฟใหม่นะครับ ตั้งไฟให้เดือดใหม่แป๊บนึงนะครับลืมขั้นตอนสุดท้ายนะลืมขั้นตอนหนึ่งนะครับข้ามไปเมื่อกี้นี่ ลืมใส่ข้าวคั่วนะครับโอ้ย เกือบไม่อร่อยเลยนะครับอร่อยอยู่นะครับแต่ว่าไม่เต็มร้อยครับเมื่อกี้ได้ 90% เดี๋ยวเราใส่ข้าวคั่วไปครับ ก็ว่าอยู่มันขาดอะไรนิดๆหนึ่งวะ ว่าอยู่มันขาดอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละ มันอร่อยแล้วเมื่อกี้แต่ว่าได้ประมาณ 90% แต่เหมือนยังขาดอะไรไปนิดนึง ที่แท้ขาดข้าวคั่วนี่เอง ไม่เป็นไรครับ ผักเราเยอะอยู่แล้ว เดี๋ยวรอให้มันเดือดก็ปิดแก๊สนะครับ มาเด้อพี่น้องกินข้าวนำกันครับ อันนี้ก็สิเป็นออมหมู ใส่บักฟักครับใส่ฟักทองครับออมหมูใส่ฟักทอง แล้วก็สิมีหนึ่งปลากับแจวครับ แล้วก็ที่เด็ดเฮานี่ครับออมน้องงัวครับ ที่เด็ดออมน้องวัวครับ มาครับมากินข้าวนำกันครับมาครับพี่น้องมากินข้าวนำกันครับบัดนี้ โอ้หลายอย่างเว้ยบัดนี้ ซิมพระเอกของเฮาก่อนครับมื้อนี้ พระเอกของเฮามื้อนี้ครับ ออมน้องวัวครับ พระเอกของเราวันนี้ออมน้องวัวครับ ครับใหญ่เลยครับ ตอนบักใหญ่เลย นัวกลมๆพอดี จำน้ำเทหน่อย โอ้ กับข้าวมื้อนี้คือแซ่บคัก อันนี้ก็อ่อมหมูครับ อ่อมหมูสามชั้นใส่ฟักทอง นี่แนวแซ่บมือ อันนี้หนึ่งปลาคอครับ หนึ่งปลาคอ ใส่ผักจังหน่อย แมงวันก็หลายไป ใส่ข้อหมู คุยเข้าไป เดี๋ยวนะกัน นี่น่าจับ เดี๋ยวมันแซ่บกว่าหมู หาปลาไข่สาก่อน บักไข่สาครับคำใหญ่ ผมสิถ่ายอยู่ เมื่อคืนถ่ายหอดเด้อหอดเดือน โอ้ในการ แต่ละอย่างนี่บ่น้อยหนากันเลย ความหมูเสือบักฟักนี่ก็แห้งแซ่บเพื่อน เมื่อกี้อันที่ใส่ผักบักหลายหนึ่ง แทบสิบ่มีผักเลยครับ มีแต่ตอนมันไหม แทบสิบ่มีผักเลย มา มากินน้ำกัน